ได้ที่หน้าอาคารคณะวิทยาการจัดการด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับโรงเรียนสาธิตบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะคะ
ครับผมทั้งนักกีฬาและกองเชียร์นะครับไปพบอาจารย์อยู่นะครับอาจารย์ท่านจะไปรออยู่ที่คณะวิทยาการจัดการด้านหลังประรำพิธีนี้เองนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็ อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าเด็กๆสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีจะมีอะไรมาให้เราได้ชมกันในวันนี้ค่ะ
เขาซุ่มนะครับเมื่อสักครู่นี้ทักทายก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้ยินเสียงนะครับอาจจะเก็บเสียงไว้ตอนนี้ก็ได้เพื่อที่จะมาโชว์นะครับให้แขกท่านผู้มีเกียรตินะครับผู้เข้าร่วมกีฬาในครั้งนี้เมื่อพร้อมแล้วธงเขียวธงเขียวขึ้นแล้วนะครับขอพบกับการโชว์พิเศษของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีครับเชิญชมครับ
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ สาม สี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เล่นขึ้นมือ
ขึ้นมือสองสามห้าหกเจ็ดแปด
สามสี่
โรงเรียนเราไม่รักใครจะรัก โรงเรียนเราเขายังรักในศักดิ์ศรี โรงเรียนเราให้เขารักคงไม่ดี โรงเรียนนี้โรงเรียนที่ดีที่สุดพวกเราโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สาธิตราชภัฏเพชรบุรี สามัคคีมุ่งเรียนที่ศึกษาเป็นหนึ่งในคณิตศาสตร์วิชา ก้าวหน้าวิทยาศาสตร์องอาจพันธ์ พระราชอาชญากรเชิดชูค่า เชื่อลำพาสามัคคีที่สุขสันต์คุณธรรมและความรู้คู่อนันต์และผูกพันกตัญญูคู่อาจารย์ ขอสัญญาเป็นคนดีที่ดีด้วยใจสร้างประโยชน์มหาศาลขอสัญญาเป็นคนเก่งในทำงานสืบสานสังคมให้ก้าวไกล คณิตศาสตร์รากฐานต่อวิชาสถิติที่สดใส สร้างปัญญาสู่อนาคตที่เกรียงไกรขอสัญญารู้รักสามัคคี ตั้งต้นจนจบการศึกษาขอบคุณค่าดุจเพชรมณีศรี สาธิตราชภัฏเพชรบุรีช่วยชีวิตการศึกษานิรันดร สาธิตราชภัฏเพชรบุรี สามัคคีมุ่งเรียนที่ศึกษา เป็นหนึ่งในคณิตศาสตร์วิชา ก้าวหน้าวิทยาศาสตร์องอาจพันธ์พระราชอาชญากรเชิดชูค่าเชื่อลำพาสามัคคีที่สุขสันต์คุณธรรมและความรู้คู่อนันต์และผูกพันกตัญญูคู่อาจารย์ ขอสัญญาเป็นคนดีที่ดี ด้วยชีวิตสร้างประโยชน์มหาศาลขอสัญญาเป็นคนเก่งในทำงานสืบสานสังคมให้ก้าวไกลคณิตศาสตร์รากฐานการศึกษาต่อวิชาสถิติที่สดใส สร้างปัญ
ใครครับใครเอา เล่นขึ้นมารัว
ขึ้นมารัว
นับ
หนึ่งสองสาม
นับ
หนึ่งสองสาม
นับ
รัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
รัวระวังพร้อมสามสี่
หนึ่งสองสามสองสองห้า
สามสี่
พวกเราที่เชียร์ลีดเดอร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีขอขอบคุณค่ะหนึ่งสองสามสี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผ่านไปนะครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับ นักเรียนจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏ